หลายคนนะครับที่กำลังสนใจการออกแบบเสื้อยืดนะครับ ออกแบบลายเสื้อยืดของตัวเองขอแนะนำเครื่องมืออย่าง Canva นะครับและ ดี ที จี เริ่มต้นจาก Canva นะครับเว็บสำหรับสร้างสรรค์งานออกแบบเสื้อยืดสำหรับแบรนด์องค์กรนะครับงานอีเวนต์หรือเอาไว้ใส่เองก็ได้นะครับไม่ว่าจะเริ่มต้นจากหน้ากระดาษเปล่าหรือเลือกจากแบบสำเร็จรูปที่มีให้เลือกมากกว่าร้อยแบบนะครับและสามารถปรับแต่งได้ตามต้องการนะครับด้วยการใช้เครื่องมือในการออกแบบเสื้อยืดนะครับจะทำให้การออกแบบเสื้อยืดและการใส่เสื้อยืดออกแบบเองนะครับเป็นเรื่องสนุกมากยิ่งขึ้นครับทั้งนี้เนี่ยครับหากคุณมีไอเดียการออกแบบสามารถเปลี่ยนไอเดียเหล่านั้นนะครับให้ออกแบบเป็นเสื้อยืดสวยๆผ่านเว็บ Canva และทำให้ชิ้นงานสามารถใส่ได้จริงนะครับโดยการสั่งทำผ่านพิมพ์ลายเสื้อยืดคุณภาพดีนะครับจาก Canva ด้วยวิธีการดังนี้นะครับวิธีแรกๆนะครับเปิดเว็บไซต์ Canva ขึ้นมานะครับแล้วพิมพ์ค้นหาว่า T-shirt เพื่อเริ่มต้นการออกแบบนะครับต่อมานะครับเลือกแพดแฟตที่ต้องการนะครับเรื่องออกแบบด้วยแถมแพดสำเร็จรูปฟรีที่มีให้เลือกไว้ในนั้นนะครับค้นแบบที่ต้องการแล้วแคปลงด้วยการค้นหาธีมอีกต่างหากนะครับต่อมานะครับเพิ่มองค์ประกอบของลายสกรีนว่าจะเป็นแท็บเฟสนะครับสำหรับรูปนะครับแต่ก็สามารถปรับแก้ไขได้เพื่อออกแบบเสื้อยืดของตัวเองนะครับสามารถแยกข้อความได้ด้วยนะครับแล้วก็แยกฟอนต์หรือเปลี่ยนฟอนต์ต่างๆหรือสีสันอาจจะออก layout เก่าๆที่วางไว้แล้วก็ได้นะครับแล้วเลือกองค์ประกอบใหม่ๆใส่เข้าไปก็ได้นะครับเป็นรูปภาพหรือภาพประกอบไอคอนรูปทรงต่างๆนะครับต่อมานะครับสั่งเสื้อผลิตกับเราเนี่ยไม่ได้แบบที่ต้องการแล้วให้ดาวน์โหลดรูปภาพที่มีความละเอียดสูงนะครับเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ในการสั่งพิมพ์โดยขอให้แนะนำให้พิมพ์ระบบ ดี ที จี Direct to Garment หรือการสกรีนแบบดิจิทัลพิมพ์ตรงบนเสื้อเลยนะครับท่านที่สนใจผลิตเสื้อยืดกับลมหายใจของเรานะครับบริษัทที่รับผลิตเสื้อยืด ดี ที จี และเสื้อยืดทำจากขวดพลาสติกอันดับหนึ่งนะครับเรื่องคุณภาพและการส่งมอบการันตีด้วยประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีนะครับอยากได้เสื้อองค์กรเสื้อบริษัทเสื้อที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับร้านเรามีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะการสกรีนเสื้อผ่าน ดี ที จี Direct to Garment ซึ่งมีทีมงานเป็นมืออาชีพพร้อมให้คำปรึกษาส่งสินค้าเร็วนะครับและบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับผม